สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ้า มื้อนี้สิพามากิน
หมกเขียดอีนาน้อยพี่น้อง เมนูแซ่บๆ ต้มอึ่งจ้ะ จับอึ่งอยู่หน้าบ้านได้สี่โต จับมาต้มแม่งเลยพี่น้อง ไปกินกันจ้า
ต้มอึ่งพี่น้อง เมื่อคืนนี้จับอึ่งน้อยอยู่หน้าบ้านได้สี่ตัวจ้ะ <laughs> เมนูต้มอึ่งค่ะ เห็นไหม เมนูต้มอึ่ง หมกเขียดจ้ะ หมกเป็นโตเลยจ้ะ หมกเขียดอีนาน้อย เขียดคำแอ แซ่บๆจ้ะ เห็นเพิ่นต้มก็คืออยากกิน บ่เคยกินหรอกจ้ะ ครั้งแรกที่กินต้มอึ่งนะจ๊ะ ซิมก่อน ใส่ใบบักขามอ่อนสุดยอดเลย มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เป็นอันดับแรกชิมก่อนนะ ชิมก่อนว่าหมกเขียดอีนาน้อยเนี่ย หมกเขียดเนี่ยมันจะเป็นยังไง ว่าเห็นแต่อีแม่เฮ็ดให้กินดอก บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง ผัวเบิ่งอยู่ บ่หลับตาสมัยใจพี่น้อง อร่อยที่รัก ใส่ผักอีตู่หลายๆ หอมขนาดจ้ะ ลูกโดด เผ็ดลูกโดด ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่าง อึ่ง เพิ่นว่ากินทั้งโตจ้ะ แต่หนูสิเอาปากมันออกเนาะ ขี้เดียดปากมัน เพราะว่า อันนี้เราทำความสะอาดแล้วนะจ๊ะ ครั้งแรกพี่น้อง ใจกล้าวะ ตะกบก็กินแล้ว แต่ว่าอึ่งบ่เคยกิน เอาแล้วนะ หนึ่ง <laughs> สอง สาม ครับ ต้มใส่ข่าใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้อง หมกแซ่บแฮง หมกอร่อยมากเลยเตี๋ย เราต้องหมกอีกให้มันเปื่อยๆ เผ็ดพริก เผ็ดหน่อย แซ่บจ้ะ ค่ะ พี่น้องแซ่บแฮง เผ็ด ตัวที่สองค่ะ หนึ่งตัวที่สอง กระดูกหน่อย กระดูกหน่อยมันหลายพี่น้อง ก็คือกบมันล่ะ ถ้ากบยังกินเนาะ ข้าวติดมือ เอาบักขามเก็บอยู่หลังบ้านส้มส้ม ส้มแห้ง พริกลูกโดดก็เผ็ดจ้ะ เห็นบ่ ของยงแข็งแรงอยู่เห็นบ่ บ่ยาขี้ดินตัวละแซ่บ บ่คาวนำ หอมผักอีตู่ แต่ว่า ก้างมันหลายเนาะจ้ะ กระดูกน้อยมันหลายไหม สู้เขียดบ่ได้ เขียดมันมีกระดูก มันตัวน้อย หอมผักอีตู่ขนาด เห็นบ่จ้ะ เป็นตัวเลยเนี่ย แล้วกินไม่หรอก ข้าวเหนียวพวกเขาติดมือ แบบ เก็บไว้ซื้อข้าวเหนียวมากินเนี่ย แซ่บมาก ข้าวหวานไหมพี่น้อง ข้าวปลูกเอง อันนี้ห่อไว้ ไว้กินอีกมื้อแลงจ้ะ ว้าเผ็ดเผ็ดสุด เมนูนี่ผ่านจ้ะ ผ่านเลย อร่อย อร่อยมาก ไต่อยู่บ้านเนี่ยจ้ะ ไต่ข้างบ้านนี่แหละ ขึ้นเนี่ย ไต่กับแฟน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แน่เด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย